ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามายามแห้วครับหลังจากที่เราใส่ไปเมื่อวานเนี่ยครับยามบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ อุทู หลังแรก หลังแรกพี่น้อง ว่าผมตั้งกล้องก่อน หลังแรกเรียบร้อยเลยครับผมพี่น้อง แผงไงพี่น้องแผงไงข้างทางครับผม หลังแรกเลยพี่น้อง หลังสองครับพี่น้องหลังสองครับ หลังสองครับพี่น้อง แผงไงครับผมเดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะพี่น้องเด้อ สิตายแล้วครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งตัวมาขึ้นนี่ครับ บ่ต่างกันเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับเดี๋ยวใส่ได้บ่นั่นแหละ บ่ตัวนี้สิบ่ออกบ่มัน ค่อยๆลงไปค่อยๆลงไป ลงไปลงไป ไป เอาขาขวาไปพี่น้อง เรียบร้อยครับ หลังสองเอาเลยครับพี่น้อง ผมว่ามันหลังแรก ฮ่าฮ่าบอกแล้ว หลอดเนื้อมือ ผมไปได้จังไดพี่น้อง นี่ครับ สุดยอด หลังแรกอยู่พี่ครับพี่น้อง ใส่ไปสามหลังแล้วหมองนี่ หลังนี้บ่เอาครับ ใส่ไปสามหลังพี่น้อง โอ้ บักเท้าเลยครับตัวหนึ่งครับ กัดกันซ้ำ ไป โอ้เมื่อคืนนี่บ่เอามาบ่มาครับเมื่อคืนนี่หลังนี่ โอ้คือมันแต่เช้าแท้เนาะ บ่ได้เอาเฟืองใส่มันครับ ด่างเขียวก็บ่ได้เอามาพี่น้อง เอาอันนี้มาเทียน อ๋อ โอ้คือมันแต่แหลก มันจะเปิดคลิปเลยพี่น้อง บุ้ย ฮะ เนี่ยเขาเหลืออีกหลายครับผม มันมีหนูคั่วอยู่อัน มีหนูคั่วอยู่สุดหนึ่งครับ ไม่รู้ว่ามันเสียวเหี่ยวบ่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ผมใส่แบบปาก ปากหวยเลยหลัง เบาครับบ่มา หลังนี้เป็นไง หลังนี้กับบ่มาพี่น้อง หลังนี้กับบ่มา ใส่กลับไปหลังหนึ่งครับหมองนี้ ใส่กลับไปหลังหนึ่งนะพี่น้องหม้องนี้ โอ้บรรยากาศในมื้อเช้า สุดยอดเลยครับบรรยากาศ ใส่กลับไปนี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง บ่มาเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง ไปครับ ผมใส่ไปหม่องหนูคั่วเนาะ เดี๋ยวมันเป็นจังได พี่น้อง อู้ ขอท่าครับขอท่า แต่ว่าหนูคั่วบ่มาพันเลยครับเมื่อคืนนี่ บ่มาเลยครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับห้องรุมหันได้ตัวหนึ่งครับเมื่อคืน ใกล้บ้านมันทีแล้วครับผม นี่ครับรถผมก็จอดอยู่ ข้างทางเลยครับตรงนึง ถ้าอยู่ประกาศครับ เห็นมันออกเด็กว่า เห็นมันหนูออกเด็กแล้วครับเพื่อน นี่ครับห้อยไม้หนูคั่วห้อง ก็เมื่อคืนนี้บ่เอาบ่มาบ่ผ่านเลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เพียงใดพี่น้อง โอ้บ่มาเลยครับ หลังนี้เด้ โอ้หลังนี้ก็บ่มาเลยพี่น้อง หลังนี้เป็นไง โอ้หลังนี้ดีดครับ หลังนี้ดีดพี่น้อง ดีดไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ ดีดบ่มาครับ หลังนี้เด้ โอ้หลังนี้บ่มาครับเป็นเปลี่ยนเลยพี่น้อง เปลี่ยนมามาเลย หลังนี้เด้ อู้หลังนี้เหี่ยวปิน เหี่ยวปินครับหลังนี่ หลังนี้ก็บ่มา หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่มาพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ หลังนี้ก็บ่มา เอ้ย เอาเบิ่งแขวนพี่น้อง โอ้ยขุดมาขึ้นนี่นึงนี่ นี่ขวยมันอยู่นี่ครับขวยมัน ขวยหนูคั่วครับพี่น้อง บุย นี่ครับ ขวยมัน ยางเปลี่ยนครับพี่น้อง ห้อยขุดมาขึ้นนี่นึงดิ นี่ครับ นี่มัน เอ๋อบ่เป็นยัง นี่ครับล้างลุ่มบัดนี้พี่น้อง โอ้หนูกับห้องแท้ ใกล้อยู่ดอกครับส่องผมมันบ่ค่อยดังบัดนี้ บ่ได้ติดเหลืองติดแดงน้ำเข้าเจ้าดอก สิบ่ติดเหลืองติดแดงน้ำเข้าเจ้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวครับแม่นไปเบิดละใส่มาเบิดละครับมัน แล้วมายามหลังสุดท้ายก่อนครับ ใส่กลับไปหลังนึงพี่น้องมั้งนี่ มันขึ้นก็ได้รับไปตัวนึง ตัวหวยหลายอยู่ครับไม่รู้ว่ามันสิมีตัวอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพียงใดเนาะ เสร็จแล้วเหี่ยว โอ้บัวมาเลยพี่น้อง บัวมาเลยครับ มีคือซิมแท้ ลังนี้เป็นไง ลังนี้กับบัวมา นี่ครับกลับห้อง ใส่กลับไปลังหนึงครับผมพี่น้อง ครับอยู่หันอีกลังหนึงครับเหี่ยว เอาเดี๋ยวผมขอเมียงกันครับ หนูมันก็ห่างหมดเลย ไปต่อไปครับพี่น้อง คือมิดแท้ ตัวเดียวนี่แบบนู้น ลังนี้กับผมมาบ่พันเลย นี่ครับกล้วยมันอยู่ในในหลืบนี่ พี่น้องโอ้ห้อยขุดใหม่ๆนึงไง ห้อยขุดมันขึ้นนี่นึงไงนี่ครับ แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้หนูไปเรียนทางไหนเนาะ ลังนี้ก็บ่เอา ลังนี้ก็บ่มาเลยพี่น้อง มิดแท้ นี่ก็บ่มา บ่มาเลยพี่น้อง เนาะ ห้องเป็นขุด ห้องเป็นขุดครับ โอ้บ่มายังไม่หนูตัวเดียวนี่วะพี่น้อง นะค่อยค่อยขุดค่อยเหยียบหญ้าใหม่ๆอยู่ครับ พี่น้องบ่มา บ่มาปะ ได้แล้ว เอานั่งนี่ใส่ไปใส่น้ำปั่น มันแห้วเสียบ่ครับพี่น้อง โอ้ เสียเนาะบัดนี้เนาะ เสียเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมขอหาแห้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอหาแห้วก่อนครับบัดนึงครับ โอ้แห้วหลังนี้เสียพี่น้อง หาบ่เห็นครับผม หลังนี้ผมไม้ไว้อยู่ โอ้ห้อยแลนลงมาพอดีนะครับพี่น้องแลนปืดลงมาพี่ ข้ามไปตัดไปให้หน้าครับ หามึงบนแล้วนะพี่น้อง มันก็จะไปไกลนะ ไปไกลเถอะพี่น้อง โอ้เสียดายด้วยครับ ยังไงเนาะแบบนี้เนาะ ขันเอาไปไกลได้ปานนี้กับตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง บ่เห็นเลยครับ โอ้ไปทางไหนเนาะ หมาเอาไปทำไม โอ้มีเลยครับพี่น้องผมใส่ไว้ขั้นพุ่นนะ อ๋อ เสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวผม ขอหาอีกกี่เบิดก่อนบ่มีก็สิไปแล้วครับ ไปบ่เห็นดอกพี่น้อง บ่เห็นเฮาก็ไป ยามซุ่มที่เหลือครับ นี่ครับแหวเฮา ประมาณห้าสิบหลังครับ โอ้เสียดายที่ไปเลยเนาะ มันเอาเขาหู้ก็เป็นไปบ่ได้นะเนาะพี่น้องเนาะ อย่างหู้มันน่ะ มันก็ต้องคัดแหวแล้ววะ เสียดายครับพี่น้องเสียดายครับพี่ไทย เอาขามข้างหน้ามากก็ต้องเป็นมุนๆหรอวะ อันนี้บ่มีเลยครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวอยู่อีกหลังนึงครับ โอ้อีหยังวะ เอาเสียไหม ทางนี้ก็บ่มาเลยครับพี่น้อง นี่นะครับได้ยินนี่แหละเมื่อคืนนี่พี่น้อง บ่ได้ถ่ายถ่ายแต่อันนั้นครับ ได้นี่นะครับเมื่อคืน เอา ไปไม้ต่อไปครับพี่น้องนี่ละใกล้ๆนี่ละ เสียดายเนี่ย เป็นได้ อ๋อมาแล้วพี่น้อง เป็นไง โอ้บ่มาเลยครับ อันนี้เป็นไง น้องนี่กับบ่มาพี่น้อง ไปไปสามหลัง บ่มาเลย โอ้ เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นมาหาอยู่ครับพี่น้อง ไม้ไว้อยู่เนาะ มันบ่ไม้ โอ้ห้อยหากินครับพี่น้อง ไปน้ำค้างข้างหน้านะครับ มันขึ้นนี่วะนี่ เอา เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆนี่นะครับพี่น้องบ่หลายหลังดอก จักสิบหลังนี่แหละครับ จะได้หนูตัวนี้เด้ ผมยังจะกลับขึ้นมาหาครับก็เจ้าสูบน้ำใส่ ให้หน้าครับพี่น้อง เสียงผมดังแห้งบ่ครับพี่น้องขั้นดัง ค่อยผมก็ จะได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ต้องมาสูบน้ำใส่ข้างหน้าครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆไม้แห้วห้องนี่หรอ <laughs> ย่างเดี๋ยวคุณ นี่ครับ ใกล้สิเจ็ดโมงแล้วดิพี่น้อง หกโมงกว่าแล้วครับ เป็นไง โบมา ตรงนี้กับโบมาพี่น้อง มิดจีรี ตรงนี้กับโบมา ตรงนี้กับมิด นูบออกกันหมด นูบออกกันหมดพี่น้องพี่น้องควยมันนะ มันเปลี่ยนอยู่นะ บออกมาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาซ้ำครับพี่น้องมาซ้ำครับ ตอนนี้ก็มิดซีรี นู้นเป็นแรมแก่ได้ นี่ครับกลับห้อง เอ้าผมขอเมียนกันพี่น้อง ขอเมียนกลับกันเด้อ ไปไปต่อครับ เหี่ยวบ่ได้เลี้ยงเลยพี่น้อง บ่มีมือเลี้ยง ทางนี้เป็นไง ทางนี้ก็ยังอยู่ซื่อๆครับ ทางผมว่ามันอันลาดยาง หลังนึงอยู่ทางนี้ หลังนึงอยู่นี่ มีทีรี หลังนี้ก็ มีทีรี เฮ้ยเฮ้ยบ่มีพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว อ้าว อู้กำลังเทาๆครับพี่น้อง เอ๋อพวกนั่นก่อน โอ้ขอปลดอาวุธก่อน ไป กำลังเทาๆพี่น้อง ครับ กำลังเทาๆครับ มาผมขอปลดก่อนพี่น้อง ถือว่าใหญ่แดอยู่ครับกับว่าหน่อยหรอก แต่ยังใหญ่แดอยู่ครับพี่น้อง ก็ให้เสียงน้ำเด้อ ที่สิบ่ถึงเหลืองถึงแดงน้ำเขาดอก นี่ครับ โอ้ สามเต็มพี่น้องมัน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  นี่ครับ ของมันเขาเด้อพี่น้อง ของมันครับผม สำหรับเป็นบ่วงสิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ขออภัยที่เสียงควายด้วยครับเด้อ ผมบอกใกล้ๆก็ได้ ครับพี่น้อง อุ้ยใส่ ยักษ์ใหญ่สองตัวครับผมเอาเอาห้องยังเหลืออีกอยู่ ประมาณสี่ห้าหลังหกหลังอยู่พี่น้อง สำหรับบ่วงที่มันติดแล้วเขาก็ใส่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาทิมแล้วครับบ่ต้องไปเสียดายมันเขายังเฮ็ดใหม่เลยครับผม พี่น้องไป อู้เหี่ยวผม บ่ได้เมียนเลยครับพี่น้องนี่มาเมียนบ้านครับ ตรงนี้เป็นเลย บัวมาเลยครับผม เซ่ไปหมองละหลังสองหลัง เดี๋ยวทางคุณอีกหลังหนึงครับพี่น้อง <laughs> ได้ไปหลังเดียวมันก็มีดิ มองแล้วหลังหนึ่งก็มีครับพี่น้อง แต่ว่ามองก็หลังสองหลังนี่ก็เป็นเหตุนะครับผม บัวมาเลยพี่น้อง บัวมาก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมาแก้มือครับผม ไม่นี่งูไหลครับ ขอโทษขออภัยเด้อน้องตัวมือขึ้นเนี่ยเอามานำบ่ได้ว่าจะเอามาโซ่มาอวดหรอก บ่มีแนวใส่ครับผม สิใส่ด่างเขียวก็สิกัดออก มันบ่มีครีมครับผม มันบ่มีครีมครับ เอาพี่น้อง เสียงใด บ่มาเลยครับพี่น้องใส่ไปสองหลังครับมอง นี่นะครับมองมัน มันอยู่ใน คู่น้ำนี่นะครับ แค่เจ้าเปลงน้ำออกอู้หลังนี้คือดีดครับ อู้หลังนี้ดีดครับ อืมหลังนี้ดีดพี่น้อง โอ้ มันเป็นยัง แล้วสองหลังสุดท้ายบัดนี้พี่น้อง <laughs> สองหลังสุดท้ายครับ ผมยังของใจหลังนั้นอยู่เดี๋ยวผมกลับขึ้นไปหาครับพี่น้อง โอ้เสียดายครับ โอ้ยขุดใหม่ๆเลยพี่น้อง อ๋อขุดใหม่ๆเลยพี่น้องแต่ว่าเป็นหนูหน่อยครับผม บ่หนูทองขาวกับลูกหนูขั้วเหรอครับ เป็นไรเห่าเห่า เห่าเห่าดีดบ่ บ่ดีดพี่น้อง บ่ดีดบ่ดีด ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น หลังนี้เป็นไร พี่เสร็จละ บ่มาพี่น้อง เบิดแล้วครับหลังสุดท้าย เออ สรุปแต้มเลยเนาะครับเนาะ แป๊บนึงครับพี่น้อง มาครับพี่น้องสรุปแต้มกันเนาะ ผมขออภัยที่ตั้งกล้องโดนเด้อ นี่ครับพี่น้อง สามแต้มครับผม จับเป็นครับมือนี้จับเป็นพี่น้อง เดี๋ยวแรงๆมาจังหน่อยเดี๋ยวผมพาใส่กลับครับ เดี๋ยวผมพาใส่กลับนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันยังลองกินเขาอยู่ครับผมเขามันยังหลายอยู่พี่น้อง ใส่กลับมันบ่ติ่งนะครับ บ่จับเลยครับบ่เขาเลย บ่เอาเลยครับกลับ นอกจากยังมีเหี่ยวนี่ครับผมเหี่ยวสิ่งครับผมบวงสิ่งนะพี่น้องเนาะ โอ้ มันแล้วครับเมื่อนี้ น่าจะเป็นหมานที่สุดในปีนี้แล้วครับผมที่ได้สามตัวเนาะ ได้หลายสุดกับสองตัวครับผมพี่น้อง เพิ่งจะได้ใส่แห้วหลายเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกนะครับ ใส่ที่ผ่านมากับเศร้าหลังประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เศร้าสามสิบ อันนี้ก็ถือว่าหลายนะครับพี่น้อง ขอไฟในเสียงหนูเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะครับมันจับเป็นมันก็อยากห้องได้ธรรมดาครับผมพี่น้องผมไม่ได้เอา เอาเครื่องใส่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้สำหรับนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดติดตามครับผมผู้ใดติดตามมาผมก็เข้าไปติดตามกลับนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับ พี่น้องหาอยู่หากินเฮากับพักดันครับผมพักดันกัน ได้สิฮอดพัน subscribe แล้วครับผม คลิปนี้ผมไม่ยังหลายครับพี่น้องขอบคุณครับครับมันมัน วงสิ่งมันมันครับผม แอะ ขอบคุณจากจิตจากใจครับพี่น้องขอบคุณครับ